Start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side.
อ่ะสวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตำแหน่งถัดไปนะครับก็คือตำแหน่ง jungle หรือว่าตำแหน่งป่านั่นเองนะครับ อ่ะ โดยทุกตำแหน่งเนี่ยจะมีเลนบอกอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ย กลาง บน และล่าง กลางก็เป็น mage ใช่ไหม บนก็เป็นพวก fighter แล้วก็ล่างเป็นคู่ duo support กับ เอ ซี ทีเนี้ย jungle จะไม่มีเลนเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างชัดเจนนะครับ jungle จะมี ป่าเป็นที่พื้นที่ของเรานะครับ เรามาแนะนำกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง มา อย่างแรกนะครับ ป่า อย่างแรกเลยก็คือ buff ที่สำคัญที่สุดนะครับ Red แล้วก็ Blue โดยที่สองตัวเนี้ย จะเกิด นาทีที่ ยี่สิบ วิแรกก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ น่ะแรกของเกม จะเกิด buff สองตัวนี้มาก่อน แล้วก็จะรีใหม่ทุกๆสองนาทีครึ่งนะครับ โดยที่ buff สีแดงเนี่ยทำอะไรได้บ้าง buff สีแดงเนี่ยจะทำความเสียหาย จริงเป็นการเผานะครับ ความเสียหายจริงเป็นการเผานิดหน่อย แล้วก็ slow อีกฝ่ายนะครับ สำคัญมากเลยสีแดงทำให้เราเข้า gank ได้ไวได้ดีขึ้น แล้วก็ buff สีฟ้านะครับเนี่ยนะครับไปดู ปึ๊บ ไม่ว่าเออ นี่ buff สีฟ้านะครับ เมื่อเราฆ่าแล้วอะ เราจะได้การเด้ง mana แล้วก็ energy นะครับ ไหนวะ นี่ นี่ ได้ฟื้นฟู mana และ energy แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย แต่ว่าไม่มีการลด cooldown นะครับ อืม อันนี้ก็ช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้น เกิดทุกๆสองนาทีครึ่ง เหมือนกับ buff แดงนะครับ สองหลัก สอง buff หลัก อ่ะ ในป่าก็จะมี monster ยิบย่อยนะครับ มีอันนี้เรียกว่ากลอม กลอมมันเป็นกบ พวก monster camp แบบนี้นะครับ จะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ เนี่ย หมา ก็มีหมาใหญ่แล้วก็มีหมาเล็กสองตัว wolf นี่ แล้วก็มี raptor นะครับ ไก่ ไก่ตัวใหญ่ แล้วก็ไก่สามตัว เกิดทุกๆหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ สุดท้ายก็คือ ไอ้นี่นะครับ กล็อก คลักดิ เออ คลัก เวลามันตายอ่ะ มันจะเกิดแตกตัวออกมา เนี่ยเห็นไหม แตกเล็ก แตกย่อยๆ โอเค อ่ะ อ่ะ อ่ะมาพูดมาพูดถึงเรื่อง spell คู่ใจของป่ากันบ้างนะครับนั่นก็คือ Smite นะครับ Smite เนี่ยเวลา อยู่เฉยๆเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายจริงตั้งแต่ สี่ร้อยสี่สิบ หน่วยไปจนถึง หนึ่งพัน หน่วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเลเวลของเรา ให้กับ monster นะครับ อ่าพอเรา smite แล้วเนี่ยเราจะได้เลือดคืนมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราเอา smite เนี่ยไป กำจัด monster ที่มันเป็น monster ป่าเนี่ยสี่ตัวขึ้นไป smite จะได้รับการอัปเกรดนะครับ เป็น smite สองสี ก็คือ smite สีฟ้าแล้วก็ smite สีแดงนั่นเอง โดย smite สีฟ้าเนี่ยก็คือ Chilling Smite นะครับ สร้างความเสียหายจริง แล้วก็ขโมยความเร็วของอีกฝ่ายด้วยนะครับ ขโมยความเร็วนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ slow เขานะ แต่ว่าขโมยความเร็วจากเขามาเป็นของเรา ในเวลา สอง วิ สร้างความเสียหายจริง หกสิบ หน่วย แล้วก็ smite สีแดงเนี่ย เรียกว่า Challenging Smite นะครับ ก็คือ smite ใส่แชมเปี้ยนแล้วก็สร้างความเสียหายจริงเท่ากับเท่ากับ Chilling Smite เลย แต่ว่าจะได้ค่า Adaptive ขึ้นมาครับ Adaptive Force คืออะไรใช่ไหม ถ้าเรามีโจมตีกายภาพมากเนี่ย มันก็จะส่งผลเพิ่มโจมตีกายภาพให้เรานะครับ ถ้าเราโจมตีเวทมาก Adaptive ก็จะเพิ่มค่าเวทให้เรานะครับ อย่างเช่นผมเล่น Master Yi แล้วก็ smite สีแดงเนี่ยใส่อีกฝ่ายปั๊บ แทนที่ผมจะได้ได้เวทมนต์แต่ว่า Master Yi เนี่ยมันโจมตีกายภาพใช่ไหม ผมก็จะได้ค่า Adaptive ที่เป็นค่า เอ ดี แทนนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดว่าอีกฝ่ายอ่ะ จะเป็นอย่างนี้เสมอนะ ของเราจะเป็น red ตรงนี้ใช่ไหมอีกฝ่ายก็จะเป็น blue ฝั่งนี้ ถ้าเราเป็น blue ฝั่งนี้ อีกฝ่ายก็จะเป็น red ฝั่งนี้เสมอนะ สลับกันเป็น mirror นะ อืม ถัดมาเดินมาเราจะเจออะไรบ้าง อ่า สมมุติเราเริ่มจากนี้นะ เราเจอผลไม้ป่านะครับ ผลไม้ป่า อันนี้คือ blast cone เห็นสีแดงๆข้างหลังผมปะเนี่ย ถ้าเราตีเราจะเด้งไปพื้นที่ ข้างหน้าที่เราที่เราเป็นสีแดงอะ เด้งเอาไว้หนีศัตรูก็ได้ เนี่ย น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ blast cone นี่ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่า อะไรสักอย่าง vision อะไรสักอย่างเนี่ย พอตีแล้วเราจะเปิด vision ไปตามที่มันเป็นแสงเห็นไหม ผมอยากเปิด vision มาทางบ้านตัวเองเนี่ย ไปทางหน้าดีกว่า เอ ดู ก็จะเห็นหมดเลยนะ ค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็ถัดมาอีกผลไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือ honey fruit นะครับ ถ้าตีก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้ กินแล้วเพิ่มเลือด เพิ่ม energy อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับ Rift Scuttler นะครับ ปู หรือเรียกติดปากกันว่าปูนี่แหละ สำคัญมากเลยนะสำหรับป่า เพราะว่าถ้าเราได้เนี่ย จะเป็นการเปิด vision นะครับ เนี่ยพอมันตายปั๊บ มันจะปุ๊บ กลายเป็น vision อีกฝ่ายเดินมาเราเห็นนะ คล้ายๆหวาดเลย เพราะว่าเกมนี้หวาดมันจำกัดแค่คนละสองอันใช่ไหม มันก็เลยจึงสำคัญมากๆเลยนะ เนี่ย เออ มันจะเกิดนาที เกิดครั้งแรกนะ นาทีที่หนึ่งนาทียี่สิบหกวิ แล้วพอมันตายอ่ะ มันจะเกิดทุกๆสองนาทีนะ นี่ เดินยังไงก็ไม่พ้นนะครับ อีกฝ่ายเดินมาเห็นหมดนะ เราต้องอ้อม แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือถ้าเราเดินผ่านเราจะได้ buff วิ่งไวด้วยวิ่งไวขึ้น ทำให้เราเข้า gank ได้ง่ายขึ้นด้วยนะ อ่ะมีถึงไหนละ ถึง ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม อ่ะถัดมาเราจะพามาดูนะครับ สิ่งสำคัญของเกมนะครับ มังกรนั่นเอง นี่ Drake โดยที่มังกรพวกนี้มันจะเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆนะครับ มีดินน้ำลมไฟนะครับ มันจะเกิดทุกๆสี่นาทีนะครับ ตัวแรกที่เกิดก็สี่นาที แล้วก็หลังจากมันตายก็เกิดจากหลังจากมันตายก็เกิดอีกสี่นาที นี่ครับวนไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ธาตุของมันอาจจะไม่มีการซ้ำกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามันสำคัญยังไงใช่ไหม buff ของมังกรแต่ละธาตุเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็นรายละเอียดให้ อย่างเช่นมังกรไฟตัวเนี้ย มังกรไฟตัวเนี้ยเวลาเราฆ่าได้เราจะได้ damage กายภาพและ damage เวทมนต์เพิ่มทั้งทีมเลยนะ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ เยอะมากเลยนะ มังกร มังกรไฟนี่สำคัญจริงๆนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอะไรที่โหดมากเลยนะ เออ ดังนั้นเนี่ยมังกรไฟเนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะพลาดไม่ค่อยได้นะ มังกรตัวอื่นก็จะผลัดกันไปนะครับ นี่ พอเราตีมันใช่ไหมมันก็จะผลักเราทีหนึ่งก็ลอยขึ้นมา เราฆ่ามันได้ง่ายๆแล้ว นี่ ความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์นะ แล้วก็มังกรตัวถัดไปที่จะเกิดมาก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะ สัญลักษณ์ธาตุอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้เป็นมังกรดินตัวถัดไป สี่นาทีมันก็จะมาเกิดใหม่ อ่ะ หลังจากฆ่ามังกรครบสี่ตัว มังกรที่เกิดมาใหม่จะเป็นมังกร Elder Dragon แล้วก็ หลังจาก สิบหก นาทีนะครับ มังกรเกิดใหม่จะกลายเป็น Elder Dragon หรือมังกรตัวเต็มวัยนั่นเอง มังกร Elder Dragon เนี่ยจะมีความสามารถที่อัพขั้นมาจากมังกรปกติขึ้นมาพอสมควรนะครับ อย่างเช่นมังกรดินเนี่ยจะได้เกราะขาว เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี จากเดิมที่ได้ หกเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี แล้วก็มังกรน้ำได้ดูดเลือดเวทมนต์จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดเลือดกับดูดเลือดเวทมนต์ ก็มังกรลม วิ่งไวเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าไม่อยู่ในการต่อสู้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่า รวมเป็น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับจากมังกรไฟที่สร้างได้จะเพิ่มขึ้นจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดย buff มังกรก่อนหน้าที่เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ จะไม่ถูกรวมกับ buff ของ Elder Dragon นะครับ โดยที่ Elder Dragon ทุกตัวเนี่ยมี buff เหมือนกันหมด ก็คือการเผาไหม้เป็นความเสียหายจริงนะครับ นี่ อ่ะทีนี้เรามาดูสิ่งสำคัญที่ สำคัญไม่แพ้นะครับ ก็คือ Rift Herald นะครับ Rift Herald คืออะไร ก็หลายคนเขาเรียกว่าลูกบาลอนนะ เวลาเราฆ่าเขาได้อะก็จะกลายเป็นมันจะไปโหม่งป้อมให้เรานะ นะ นี่พอเราตีก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปล่อยมันชาร์จออกไปก่อนปุ๊บ นี่มันฆ่าง่ายมากเลยนะบางคนสู้ไม่เป็นเห็นข้างหลังปะที่เป็นตาเปิดอยู่ ถ้าเราเดินไปตีข้างหลังปั๊บดูเลือดลดโคตรเยอะ เนี่ยท่านี้พอชาร์จแล้วก็หลบ คนเดียวสามารถฆ่าได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมบอกเป็นไง เกมหนึ่งเนี่ยสามารถฆ่าได้แค่ตัวเดียวครับ Rift Herald เกิดตอนหกนาที เออมังกรเกิดสี่นาทีแล้วก็เกิดทุกๆสี่นาทีใช่ไหมฆ่าได้แล้วเกิดทุกๆสี่นาทีแต่ Rift Herald นะเกิดหกนาทีแล้วก็จะหายไปในนาทีที่ สิบนะครับจะขึ้นมาแทนที่เป็นบารอนและฆ่าแล้วก็หายไปเลย มีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น อ่ะพอเราได้แล้วเราจะได้ที่มุมขวาบนที่เห็นหลังตรง ulti ผมปะเนี่ยมันจะไปแทนที่หวาดนะครับ ความพิเศษของมันคืออะไร ความพิเศษของมันก็คือถ้าเราตี ถ้าเรามาปล่อยใกล้ป้อมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ตุ่มดู หายไปหวบเลยนะป้อมอ่ะสำคัญมากเลยนะครับ ปิดก่อน อ่ะ บาลอนเฉย ลืมพูดไปนะครับถ้าเรามี buff ถ้าเรามี Rift Herald อยู่กับตัวเราจะได้ buff เหมือนบารอนนะ ใช่จะได้แค่ buff เดียวนะครับก็คือ buff กลับบ้านไว เรา warp จากหกนาทีหกวิอย่างเงี้ยเราก็ warp กลับบ้านแค่สามวิแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น อ่ะถัดมาก็คือบารอนใช่ไหม บารอนที่ผมบอกว่าเกิดทุกๆสิบนาที เกิดวินาทีเกิดเกิดนาทีที่สิบแล้วหลังจากมันตายอ่ะ มันจะเกิด ทุกๆสามนาทีนะครับ บารอนนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ buff มันค่อนข้างโหดนะ โอ พี มาก โอเคแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวตีให้ดู กดไปเลยให้มันตายตายไป นี่ เราได้ buff มาไหม ได้เพิ่มพลังโจมตีและพลังเวท แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้ minion ด้วย เป็นไงไปดู เนี่ยลิฟต์เราก็จะได้กลับบ้านไวอย่างเงี้ยสามวิเหมือนกัน อ่ะเนี่ย minion จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยดู minion ปืนใหญ่เรายิงไกลขึ้นยิงแรงขึ้นนะ สำคัญมากเลยนะ buff บารอนเนี่ย นี่ดูโหดโหด แล้ว buff Baron เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หลังจาก Baron ตัวที่สองตัวที่สามเนี่ย จะแข็งแกร่งขึ้นจากตัวแรก buff เราจะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่อยู่ใกล้ minion นะ หายยัง รอก่อน เออถ้าเราไม่อยู่ใกล้ minion minion ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะเรามี buff Baron อยู่นะครับ อ่ะ ยังไม่จบกับ Baron นะครับ ถ้าสมมุติว่าทีมเราตี Baron อยู่เนี่ย เราไม่ชัวร์จริงๆอ่ะ เวลาเราตี Baron อ่ะ เราจะโดนความเสียหายจาก Baron ด้วยนะ เป็นการเจาะเกาะเวท แล้วก็เป็นการเจาะเกาะเรา เออทำให้เราโดนอีกฝ่ายสวนแพ้ได้เหมือนกันนะ ถ้าสมมติทีมเรา สมมติว่าทีมเรายังชนะอยู่เงี้ย ชนะ fight ชนะอะไรเงี้ย แต่เรามาตี Baron ไม่ระวังอ่ะ เออ เราก็โดนเขาสวนได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่นี่แบบ นี่ ประมาณนี้ครับ อ่ะ มาพูดถึงหน้าที่สำคัญของ jungle กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปว่าหน้าที่สำคัญของ jungle คืออะไรใช่ไหม ผมยังไม่บอกเลยว่าผมบอกแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เออ อย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีเลนอยู่ใช่ไหม มันก็จะมีแค่ป่าอย่างเงี้ย พอเราฟาร์มเสร็จได้เลเวลสามพอดี เราก็จะออกไป gank นะครับ โดยที่การทำเกมให้เพื่อนก็คือการ gank ใช่ไหม gank สร้างความ ได้เปรียบให้อีกฝ่ายให้ฝ่ายเราอย่างเงี้ย คู่ล่างสอง สองตัวบวกกับสองสองอีกฝั่งหนึ่งกำลังเสียเปรียบเลย เรามาเพิ่มก็เป็นสามคนใช่ไหม เออ พอฆ่าเขาได้ฝ่ายเราก็จะได้ฟาร์ม เราได้ตีป้อมอย่างเงี้ย เออ สำคัญมากเลยนะ ป่า มันก็จะมีป่าอยู่บางประเภทเหมือนกันนะครับ ที่ เขาเรียกอะไร ป่าบางประเภทที่ สามารถ gank ได้เลเวลสอง อย่างผมเนี่ยลีซินเนี่ย ฟาร์มเสร็จ ฟาร์มเลสเสร็จ ผมก็เดินมาเลย อย่างเงี้ย พอเข้า gank เลนกลางเลย ให้เขาเสียแฟดเสียอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็ถอยไปฟาร์มต่อ หลักๆของเราเลยก็คือ การทำให้เขาเสียแฟดนะครับ ครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ฆ่าได้ มีโอกาสฆ่าได้ก็คือฆ่าเลย อย่างเงี้ย เออ แล้วเก็บ objective ให้ได้ก็คือพวก เนี่ยสำคัญมากเลย สมมุติเราเดินมา เรา เราเก็บอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม ลิฟต์ป่าเขาอีกฝ่ายเขาเก็บ แล้วผมต้องการจะมา gank เลนล่างเงี้ย ผมเดินมาผมเจอเนี่ย คือผมไป gank ไม่ได้เลยนะ ผมเดินผ่านปั๊บเขารู้เลยนะทีมล่าง เออ เนี่ย หรือไม่ก็ถ้าเราติดหวาดตรงนี้มีหวาดอย่างเงี้ย ผมก็เข้า gank ไม่ได้เลยนะ เราต้องดูจังหวะด้วยว่าสมมติว่าเลนเขาดันอยู่ แล้วผมไม่มีอันเนี้ย ผมมายืนรอตรงนี้ก่อนใช่ไหมผมกลัวเขามีหวาด เขาดันมาหน้าป้อมอย่างเงี้ยโดยเขาไม่ระวังข้างหลังก็จะมีพื้นที่ space ในการเข้าใช่ไหมผมก็เดินมา อย่างลีซินเป็นตัวที่เข้าไวอยู่แล้ว เข้าไปเก็บได้เลยเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็ต้องระวังเหมือนกัน อ่ะ แล้วเรื่องการเข้า gank นี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมเป็นซินเฉาอย่างเงี้ย ผมมี skill พุ่งใช่ไหมแล้วก็ skill ยก ตีสามครั้งยก อ่ะ ถ้าผมจะต้องการจะ gank เลนล่าง โดยที่อีกฝ่ายเป็นเอสเรียลอย่างเงี้ย มีทั้งแฟดมีทั้งค่าสาม Arcane Shift หนีออกได้ ถ้าผมเดินมาแล้วผมพุ่งเข้าไปเลยอย่างเงี้ย เออเขาก็ Arcane Shift หนีไปได้ใช่ไหม การ gank ของป่าเราต้องมีชั้นเชิงหน่อยนะครับ อย่างเช่นเราเดินมา เราก็ไม่ต้องใช้ skill ก่อน เราเดินไปตีปกติ สมมติเขาอยู่ตรงเนี้ยยังไงเขาก็ต้องใช้ skill หนี เพราะว่ามันค่อนข้างไกลจากป้อมเขาอะเออ พอเขาใช้ skill หนีเราค่อยกด skill ตามไปฆ่านะครับ อย่างนี้จะเป็นอะไรที่ดีกว่าที่เราเดินมาพุ่งใส่เลย เออ เราก็จะเสีย skill เข้าไปโดยฟรีๆเขาก็หนีได้ อืม อ่ะ ทีนี้อะไรอีก ทีนี้มาพูดถึงการ counter gank นะ counter gank คืออะไร counter gank คือ เราเห็นว่าเราจะมา gank เลนล่างเนี่ยอ่ะ แล้วเรารู้แน่ๆว่าป่าเขามาอย่างเงี้ย เออ ผมก็มายืนรออย่างเงี้ย ป่าเขาอาจจะเป็นกากัสอย่างเงี้ย เออ มีใช้ skill ใช่ไหมการ gank เพื่อนเราโดนแล้ว กากัสพุ่งมาวางถังอะไรเรียบร้อยแล้ว หมด skill แล้ว ผมก็ออกไปสู้ ป่าที่หมด skill แล้วอ่ะ กับผมที่ยังไม่หมด skill อ่ะ ยังไงผมก็สู้ชนะนะ อันนี้เรียกว่า counter gank นะ ทำให้ป่าเขา fail ด้วยด้วย อาจจะถึงตายเลยก็ได้ ตายสามคนเลยอย่างเงี้ย เออ เวลาเราเราจะ gank เราต้องระวัง counter gank หน่อยนะ อืม เราต้องบอกถามต้องต้องสื่อสารกับเพื่อนนะว่าเออ ตรงนี้มีคนไหม ตรงนี้มีหวาดไหมอะไรเงี้ย อย่างเราจะมา gank ล่างงี้เราก็ต้องรู้ว่าตรงนี้มีหวาดไหม ถ้ามีเราแทบจะ gank ไม่ได้เลยนะ เออ เพราะเดินมาเขาก็รู้แล้วเขาก็เดินถอย เราจะ gank ถ้ามีหวาดเราจะเราจะเข้า gank ได้ก็ต่อเมื่อเขาดันมาหน้าป้อมอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มาพูดถึง counter pick ของป่ากันบ้างครับ counter pick ของป่าก็ค่อนข้างสำคัญนะ เออ แต่ว่าไม่ได้สำคัญมากเท่าเลนเลนบนกับกลางนะ ก็คือสมมุติว่าอีกฝ่ายเลือกอีฟลินมาเงี้ย เอเวอลิน อีฟลิน เออ อะไรนั่นแหละ แล้วผมเล่นลีซินเงี้ย คือเขาสู้ผมไม่ได้เลยนะ เวลหนึ่ง เวลสอง เวลสามเงี้ย ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันแก้ทางกันอะ สมมติว่าผมจะไป invade เขาอย่างเงี้ย เออเขามาตี blue อยู่คนเดียว เพื่อนหวาดให้อย่างเงี้ยผมเห็นแล้วว่าเขาอยู่ ผมเวลหนึ่งยังไงผมก็สู้เขาได้นะ ผมก็แย่งทรัพยากรเขาได้ ฆ่าเขาอย่างเงี้ย เก็บ blue เก็บป่าของเขาไปให้หมดอย่างเงี้ย เออ เนี่ยเลยสำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนเขาไม่มาช่วยคือยังไงก็โดน โดนผมทั้งวันอ่ะ เออ ทำให้ป่าอีกฝ่ายอ่ะเราตัดทรัพยากรเขาได้ใช่ไหม เขาก็ไม่มีที่ฟาร์มเงี้ย เขาต้องรอเวลา เราก็จะทำเกมได้ก่อน เนี่ยเรื่อง counter pick สำคัญนะครับ ถัดมาก็จะเกี่ยวเนื่องกันก็คือเรื่องการ invade ใช่ไหม การ invade คืออะไร การ invade คือ invade แปลได้ตรงตัวว่าลุกลานใช่ไหม เราก็จะไปลุกลานป่าชาวบ้านเขาอะ เออ แต่ว่าเรื่องนี้ต้อง ต้องระวังอย่างมากเลยนะ ผมเห็นหลายหลายเกมและที่ผมเล่นเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายเป็น support ตอนเวลหนึ่งเนี่ย support ที่มันมี skill stun มี skill ยก skill ดึง skill หยุดอะไรพวกเนี้ย การ invade เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ จะกลายเป็นว่าเราไปตายฟรีด้วยซ้ำเนี่ย อย่างอีกฝ่ายมี Blitzcrank เนี่ย เออ เราแทบจะ invade ไม่ได้เลยนะ เพราะเราเดินไปปั๊บ เนี่ยไปกับเพื่อนสี่ห้าคน สี่คนนะบนอยู่บน บนไม่มาเพราะบนมันไกลใช่ไหม พอเดินมาเงี้ย แทนที่เราจะจะฆ่าเขาได้กลายเป็นเราโดนฆ่านะ เออ เราก็ต้องระวังด้วย เออ อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ ตัวอะไรก็ไปหมดอย่างเงี้ย เออ ทีมนู้นมี skill ซี ซีหยุด skill จับเวลหนึ่งเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปหมดนะ อย่างนั้นโคตรอันตรายเลย อ่ะ แต่ว่าแต่ว่าสมมุติว่าเรามี Blitzcrank เงี้ยเราก็ไปได้ของเราอะ เออ Blitzcrank อาจจะไปดึงมาฆ่ามันสักตัว ฆ่าได้แล้วเราก็กลับ เราไม่จำเป็นนะว่าเราจะเอา buff เขาอะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราก็เอาได้นะครับ อย่างเช่นเราฆ่าเขาได้ไวอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราฆ่าเขาช้าเราก็ฆ่าแล้วก็กลับก็ได้ ฆ่า carry เขาได้เงี้ยเขาก็เข้าเลนช้า ฟาร์มได้ช้าอย่างเงี้ย ฆ่าป่าเขาได้เขาเข้ามาฟาร์มช้า แต่ว่าถ้าเราตัด buff เขาไปด้วย เราก็จะได้เท่ากับว่าเราได้ blue ใช่ไหม เรากลับมาฟาร์ม red กลับไปเอา blue ต่อ ได้ว่าเรามีสาม buff เลยอย่างเงี้ย เออ โดยที่ผมจะเวลาจะ invade อ่ะ ผมจะดูก่อนว่าป่าเขาอยู่ไหน อย่างเช่นผมเห็นว่าป่าเขารออยู่ตรงล่างจะ gank ล่างใช่ไหม แล้วผมฟาร์มจบบนพอดีอย่างเงี้ย เออ เราก็เปิดสแกนหาวาดก่อน ถ้าไม่มีเราก็แย่งไงเนี่ย แย่งไก่ไป เวลาเล่นป่าเราต้องบวกเลขตลอดนะ เนี่ยผมฆ่าไปที่หนึ่งสิบห้านาทียี่สิบวิใช่ไหม ก็บวกไปหนึ่งนาทีครึ่ง ก็เป็นสิบหกนาที สิบหกนาทีห้าสิบ เออ เราก็กลับมาใหม่ได้ ถ้าเราฆ่าอันนี้ไปเราก็บวกไปสองนาทีครึ่ง เออ ต้องบวกเลขตลอดนะ เวลาจะ invade เนี่ยเราต้องมีสแกนนะครับ จะได้ดูว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเรามาอย่างเงี้ย สแกนดูว่ามีใครหรือเปล่า เออ ถึงเราจะเอา เครื่องประดับหลักๆของป่าเลยนะ ก็คือสแกนนี่แหละครับ เพราะว่าเวลาเราจะเข้าเข้า gank อะเราก็ต้องดูว่ามีหวาดหรือเปล่าใช่ไหม ในที่ผมจะเข้า gank กลางเนี่ยเออผมรู้แล้วตรงนี้ไม่มีหวาดผมก็มายืนรอ ตรงกลางนี่เป็นเซตกับอาริเงี้ยเซตมันต้องหิวคิวอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องใช้เงินในการฆ่าใช่ไหมเป็น assassin มันฆ่าได้ง่ายอ่ะเออพอมันเข้าไปผมก็เข้าไปช่วย เออ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราไปยืนสุ่มสี่สุ่มห้าตรงนี้นะแบบว่าเราไม่รู้ว่าตรงนี้มีหวาดหรือเปล่า ถ้าเรามีหวาดเงี้ยเออเรามายืนป่าเขาเข้ามาทางเนี้ย ผมไม่เห็นเลยเห็นไหมทางเนี้ย เซตก็เดินมาอย่างเงี้ย อาจจะตายเองได้นะครับ อืม อ่ะ อ่ะพูดถึงเรื่องการเข้า gank เมื่อกี้แล้วใช่ไหม เราทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การเขาเรียกอะไร jungle path เออ jungle แต่ละตัวหลักการฟาร์มไม่เหมือนกันนะ อย่างลีซินเนี่ยลีซินมันมันเก่งต้นเกมใช่ไหม มันก็ การฟาร์มมันก็แค่เริ่ม เริ่มจาก red ไปหมา ไป blue แล้วออก gank ได้เลยได้เลเวลสามพอดี red ไปหมาไป blue ตีปูออก gank ได้เลย อืม หรือไม่ถ้าคู่เราคู่คู่เขาเรียกอะไรคู่ดูโออ่ะอยู่บนใช่ไหมผมก็จะเริ่มเริ่มจากคู่ดูโอก่อนให้เขาช่วยตี จะให้ฟาร์มไว ก็มา blue มาหมามา red ไปปูแล้วก็ออก gank ได้เลย โดยที่อีกฝ่ายอ่ะบางทีมันเป็นตัวที่แบบ อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิป mid lane อ่ะมันเป็นตัวที่แบบฟาร์มนานอย่างมัตตยิอย่างเงี้ยมัตตยิมันต้องฟาร์มทุกเลนเลยใช่ไหมทุก off ทุกทุกอะไรทุกแคมป์เลย เพราะว่ามันค่อนข้างกากต้นเกมอ่ะ ถ้าผมเจอหน้ามัตตยิผมก็สู้ได้อย่างเงี้ยเออ มันต้องฟาร์มเนี้ยเรารู้แน่ๆมันฟาร์มช้า red ไก่ หมา blue กบ ปู เออ ถ้าผมเป็นลีซินผมก็แย่ง object เขาได้ไง เขาเริ่ม blue เงี้ยเขาก็ต้อง blue กบ หมาผมก็ไปตัดไก่ ไปตัดปูฝั่งมัน แล้วก็มา off blue ของตัวเอง สร้างความได้เปรียบได้ เห็นไหม เนี่ยความสำคัญ อืม ก็เวลาเข้า gank ก็พูดไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เรื่องการเก็บ object อีก การเก็บ object ที่ที่ผมบอกก็คือมังกรใช่ไหมที่สำคัญ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเรารู้ว่ามังกรมันเกิดสี่นาทีใช่ไหม ป่าเขาจะมาโซนบริเวณนี้นะ หาวาดหาอะไรตีไอเนี้ย โซน โซนไม่ให้ใครเข้ามายุ่งได้ เออ เขามาพยายามมา พอเราเห็นสี่นาทีมังกรจะเกิดปั๊บเราก็มา gank เลนล่าง gank เลนล่าง ให้เลนล่างดันเข้าป้อมไป แล้วเรามาช่วยกันตีมังกร เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ การเก็บ object อะ แต่ว่ามันก็มีบางจังหวะเหมือนกันที่ป่าสามารถเก็บคนเดียวได้ ก็คือ แล้วก็ลงไปเลยอะ ลงไปเลยไม่ให้เขารู้ บางทีแบบเขายังฟาร์มกันอยู่อ่ะ เออ ตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม เพราะว่าเราเช็คแล้ว เออ มันก็ปลอดภัยสำหรับเรา ยังไงมังกรมันเอาคนเดียวได้อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียกเพื่อนนะ อืม เราหาจังหวะเอาคนเดียวได้ ถ้าเรามีจังหวะจริงๆนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะยากครับ เราก็ควรโซน โซนอีกฝ่ายไว้ก่อน อาจจะ gank เลนล่างเสร็จแล้วค่อยมาเอาก็ได้ อืม อ๋อ แล้วก็ลืมพูดไป ในกรณีที่ใช้ smite นะ เห็นผมปะหนึ่งพันใช่ไหม อย่าไปกดใช้แบบ อย่างนี้เลยนะ ไม่ไม่ไม่ควรเลยนะครับ ไม่ควรเลย เพราะว่ามันจะเป็นการเปิดตัดจังหวะให้อีกฝ่ายเข้ามาลัดเราได้นะ เนี่ย พอเราเหลือแค่นี้เราก็กดลัด กดแบบให้มันปิดให้มันตายไปเลยทีเดียวอะเพราะมันไม่มีใครที่สามารถทำ damage จริงเท่ากับ หนึ่งพัน ได้นะครับ smite นี่เป็น true damage นะ ไม่มีใครสามารถที่จะ smite ทีเดียว เอ้ย skill ทีเดียวเท่ากับ หนึ่งพัน เท่า smite ได้นะ เออ คนเล่นป่าเนี่ย smite นี่สำคัญมากเลยนะ สมมุติว่าเราเราตี Baron เลือดเหลือพันหนึ่งแล้วกด smite ไป ตัดกันอีกฝ่ายมาลัดได้ แต่ว่าถ้าเรากดไปตั้งแต่แรกแล้ว พอเหลือพันหนึ่งเราไม่มี skill อะไรที่จะปิด damage นี้ได้ใช่ไหม ป่าอีกฝ่ายก็โดดลงมาลัดอย่างเงี้ย เออ เราจะเสีย object นั้นไปฟรีๆเลย อ่ะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาพูดเรื่องอะไรอีก เก็บเก็บ object พูดไปแล้ว การ invade พูดไปแล้ว เออ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เรื่องพวกต่างๆพวกนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าทำไง หลักการของเราก็คือฟาร์มให้ไว gank ให้ชัวร์ เนี่ย เพราะว่าถ้าเรา gank ชัวร์เท่าเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เรา gank ชัวร์ให้อีกฝ่ายกลับบ้านได้ หรือว่าฆ่าเขาได้เงี้ย แล้วก็ตัดทรัพยากรเขานะเขาจะมาฟาร์มเสียเวลาฟาร์ม เพื่อนเราก็ได้ฟาร์มไป กลับบ้านได้ของก่อน หรือไม่ก็ฟาร์มเสร็จลงมาช่วยเรา gank อีก เออทำให้เกมเราดำเนินไปได้ทางที่ดีนะครับ พอเรา gank ดีอ่ะ อีกฝ่ายก็แพ้เลนใช่ไหม เพราะว่าเรา gank ทำให้เขากลับบ้าน เพื่อนเรามีมีเงินออกของอะไรกดเลนกดดันเขาได้ object ก็จะตกเป็นของเราได้อย่างง่ายดายนะครับ เนี่ย การ invade ก็สำคัญ แต่ว่าควรเลือกจังหวะที่ถูกต้องในการ invade นะ ไม่ใช่แบบว่าเราเดินไปมั่วๆ ไม่รู้ว่าเขามีหวาดหรือเปล่าอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่ามีใครรออยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่า buff เขาเกิดตอนไหนเงี้ย ถ้าเรา invade ได้เราก็รู้เวลาเกิดใช่ไหม เราก็ต้องบวกเลข เออ เงี้ยครับ jungle เป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายที่สุดในเกมเลยนะ ผมว่าถ้าจะหัดเล่นก็เล่นจาก jungle ก็ได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้อง last creep ไม่ต้องเป็นต้องต้องกดดันเลนอีกฝ่ายให้ได้อะเออ หน้าที่หลักๆของเราก็คือการช่วยเพื่อน การเก็บ object ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็การเลือกแชมเปี้ยนที่มาเจอฝ่ายกับอีกฝ่ายอย่างเงี้ย มันสำคัญน้อยนะสำคัญน้อยมากกับการการเข้า gank อะไรพวกนี้ให้เป็นนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรอีกก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้ครับ เดี๋ยว support ตามมาทีหลังนะ ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญ support เท่าไหร่ support กับ เอ ดี ซี ก็ขอเก็บข้อมูลก่อน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกรอบหนึ่ง ถ้าตกหล่นอะไรไป สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ